ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาแบบมาทำความสวยความงามกันนิดนึง เพราะว่าเราห่างหายกันไปแบบนานมาก นานมากๆที่ไม่ได้พาไปแบบทำสวยเสริมสวยความงามที่ทุกคนแบบขอมาให้พาไป vlog วันนี้นะคะ เกลก็เลยจะพามา vlog ทำ HIFU ค่ะทุกคน คือด้วยความที่ว่าแบบเนี่ยเราไม่ได้ทำมานาน ความแก้มมาความเหนียงก็มา จากที่แบบดูมานะคะ เกลก็เลยคิดว่าเกลจะมาทำ HIFU ที่ Meko BFill ค่ะ ก็เนี่ยศึกษามาแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ในการทำ HIFU กันจ้ะซึ่งเกลก็ไม่เคยทำเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าแบบมันเจ็บมากเจ็บน้อยยังไง แต่ที่อ่านมารู้สึกว่าสมมติถ้าแบบกลัวเข็มใช่ไหมอย่างเกลรู้สึกว่าแบบไม่อยากฉีดอะไรเข้าไป เราก็เลยคิดว่าเราลองมาทำ HIFU กันดีกว่า รอบนี้นะคะ มันจะเป็นยังไงต้องรอดูจบคลิปนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเกลจะรีวิวว่าหลังจากที่เกลทำแล้วอ่ะมันจะแบบรู้สึกว่ามันขึ้นหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอไปหาคุณหมอก่อน เพราะว่ามาที่นี่ก็ต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ไปดูกันเลย
You know that I'm the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing that
นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปทายาชากันนะคะทุกคน ที่นี่คือเขาทำน่ารักมากเลยอะเหมือนเกาหลีเลยอะคลินิกตอบโจทย์แบบวัยรุ่นมากอย่างเรา อายุแบบ30ต้นๆวัยรุ่นปะ <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอทายาชานะ ขึ้นมาหน้าห้องคือแบบเนี่ย มุมถ่ายรูปที่นี่เขาเยอะมากเดี๋ยวจะให้คุณโน้ตถ่ายให้ดูอะ ดูนะคะ ดูสิ มาถึงเราสามารถถ่ายรูปได้มุมโซฟามาถึงถ่ายตรงนี้ได้ด้วย สวยมากแม่ เมื่อกี้ของเมาเมื่อกี้เราเดินมาชั้น2คือเราเห็นมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากตรงที่แบบเดี๋ยวถ้าใครดูที่เมื่อกี้เกลถ่ายไปอ่ะคือตอนแรกไม่คิดว่ามันเป็นห้องน้ำคือมันเป็นประตูใช่ป่ะแกเมื่อกี้มันเป็นประตูเหมือนที่แบบของเกาหลีอ่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปดู
เดี๋ยวพาทุกคนไปทัวร์อีกทีนึงคือแบบดีอ่ะเดี๋ยวคุณหมอน่าจะรอทายาชาเราไปทายาชากันก่อนค่ะไป
Please don't give up on me. At least give me a try.
ตอนนี้นะคะเรากำลังคลีนหน้านะคะเหมือนใส่แว่นเลย
ใช่
<laughs> คลีนหน้าเพื่อที่กำลังจะลงยาชานะคะทุกคน พี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เราคลีนเฉพาะข้างล่างที่เราจะทำ HIFU นะจ๊ะนี่ แค่คลีนก็จะหลับแล้วแต่ตอนทำ HIFU น่าจะตื่น <laughs> ให้เดาให้เดา นี่ถ้ายาชาเยอะขนาดนี้ไม่ชานี่มีฮาแล้วนะ <laughs> เจ็บทนได้เพื่อความสวยค่ะทุกคน
อืม
จะไม่มีร้องสักแอะรอบเนี้ยบอกเลย ไม่ร้อง
สาธุ
หน้าก็จะยิ้มตลอดเวลาที่ทำ
'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing.
แค่วิธีการทายาชาของพี่เขาก็ทำให้รู้สึกหน้าเรียวแล้วอะโดยที่ไม่ต้องทำ HIFU <laughs> ทำเป็นสามเหลี่ยมเจ้า <laughs> ดูหน้าเรียวเราไม่ต้องทำก็ได้นะตอนนี้
กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลยค่ะทุกคน <laughs> สวย
30หรือ 40
อันนี้เราต้องรอกี่นาทีอะคะ
อะไรคะก็ทิ้งไว้45 นาที
45 นาทีนะคะ
หลับรอแล้วนะ
นอนรอได้เลย
นอนหลับรอ แล้วในระหว่างที่เราทายาชาเราก็ปวดฉี่มาก เราก็เลยต้องเดินลงมาเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็เลยอยากจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ตอนที่เดินมาชั้น2ตรงนี้ นี่จ้ะ เดินผ่านตู้กดน้ำมาเลยจ้ะ นี่แหละคือห้องน้ำ เราก็เลยจะลองเข้ายังไงอะคุณโน้ตเปิดไงอะ
เดือน
เดินออกมาง่ายๆห้องน้ำ ดูดีน่ารักเก๋ๆดูดี
Now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us.
ตอนนี้เรากำลังเอายาชาออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่
กำลังจะทำความสะอาด
เริ่มรู้สึกว่าขยับปากไม่ค่อยได้ <laughs> มีการเกร็งๆรอบปากนิดนึง
Best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the best thing.
อันนี้คือเราทาอะไรอยู่อะคะ
เป็นเจลค่ะ
เป็นเจลก่อนที่เราจะทำ HIFU ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นเจลอัลตราซาวด์นะคะ
เจลอัลตราซาวด์ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเย็นนิดนึงนะคะ ทาไปไม่รู้สึกเย็นเลย
จริงเหรอน่าจะหนามาก
<laughs> จริง ใช่ มันจะเย็นช่วงแบบขอบๆเนี้ยค่ะแต่ว่าตรงนี้คือไม่ค่อยรู้สึกว่าเย็นเลย
ขอบๆใช่ไหมคะ รู้สึกช้ามากกว่า
มันดีใช่ไหมคะ ถ้ามันอย่างเงี้ย
ดีค่ะ มันจะไม่เจ็บแล้วนะคะ
ก็คือพี่เขากัดฟันบอกเราเมื่อกี้ว่ามันจะไม่เจ็บ
มันจะไม่เจ็บแล้วนะจ๊ะ ก็ด้วยความที่ว่าเราอะลองดูมา เขาก็บอกว่าแบบ HIFU อะบางทีมันก็จะมีรู้สึกแบบจี๊ดๆเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยแบบนะ ลองแบบ
มาลอง
พลีชีพ เพื่อแบบบางคนที่สนใจอยากจะทำแต่คือแบบว่าศึกษาอยู่ฉันไม่รู้ว่ามันจะเจ็บไม่เจ็บจริง หรือว่ามันจะเห็นผลไม่เห็นผลจริง วันนี้ก็เลยมาทำรีวิวเลยจ้ะ ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ มาแล้วจ้ะ ถึงวินาทีแล้วจ้ะทุกคน คุณหมอมาแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้บอกคุณหมอว่าขอซอฟๆใสๆนิดนึงกลัวเจ็บ ไม่เจ็บมากใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ถ้าเจ็บมากสามารถบอกหมอได้อาจจะลดพลังงานให้ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
นิดนึง
นิดนึง
ค่ะ
หมอบอกนิดนึง
ค่ะแต่ว่าถ้าลดมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่เห็นผล
มันจะไม่เห็นผลใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
มาค่ะทุกคน
เดี๋ยวเริ่มจากแก้มขวาที่ทาเจลไว้โอเคเดี๋ยวหมอเริ่มจากตรงบริเวณกรามก่อนนะคะถ้าเจ็บมากเกินไปยังไงก็บอกเนาะ
ค่ะ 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 จะเจ็บจนกล้องตกปะ
อาจจะกำกล้องจนแบบไม่ตก
โอเคแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ก็ร้อนๆนิดนึงค่ะ
อันนี้พอทนได้ไหมคะ
พอทนได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวทำต่อเนื่องเลยเนาะ
อือหือ
มันจะเจ็บตรงส่วนของกรามหรือไม่ก็ช่วงโหนกหน่อยค่ะเป็นช่วงที่มีกระดูกอะนะแต่ช่วงแก้มอย่างเงี้ยจะเจ็บน้อยลง
อืมมันจะมีจี๊ดๆตรงกรามนิดหน่อยอะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติเนาะแต่รู้สึกจี๊ดๆหน่วงๆ
อืม
Ever had. Best thing, best thing, best thing that I've ever had. Best thing,
ทำไมเพื่อนตัวเหยียดจังเลยอะ
ดูตอนนี้เป็นคนเรียบร้อยมากเลยค่ะ อันนี้มือไม่ได้เกร็งไม่ได้เกร็งเลยแค่นอนอย่างเรียบร้อยโอ้ยตรงนี้แหละค่ะไคลแม็กซ์
It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't
หลังจากทำ HIFU รู้สึกได้ว่าต่อไปจะกินให้น้อยลง แต่เอาจริงๆทุกคนคือเกจะบอกว่ามันจะรู้สึกจี๊ดๆอะแค่ช่วงตรงเนี้ยค่ะที่มันอย่างที่คุณหมอบอกมันเป็นกระดูกใช่ไหมคะคุณหมอตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตรงแก้มอะเกลไม่รู้สึกเจ็บเลย <laughs> มันรู้สึกเหมือนแบบสงสัยไขมันคงหนาไม่เจ็บเลยค่ะนี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรงนี้นิดหน่อยค่ะ คุณหมอบอกว่าเราจะมาทำตรงช่วงคอเมื่อกี้เกลถามคุณหมอว่าคุณหมอคะตรงคอเจ็บไหมคะคุณหมอพูดว่าเจ็บแล้วก็หยุดไปแป๊บนึงค่ะ
ก็ไม่ต้องเกรง
มันก็ได้อยู่ใช่ไหมคุณหมอ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ได้อยู่
ค่ะแต่ถ้าหมอทำขึ้นมาตรงนี้มันก็จะเจ็บตรงช่วงกรามมันนิด
ค่ะ
<chuckles> เหมือนเดิม
ค่ะค่ะคุณหมอ
ค่ะ
มาคอค่ะทุกคน
ค่ะโอเคค่ะ
รู้สึกแบบไขมันดีดเปีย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 
Begin. I am picturing the worst in my mind. I cannot.
นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้ของเราดูสิ ไม่เห็นไหมว่ามันยกกระชับขึ้นจริงๆตรงเนี้ยตรงนี้ยังมีแก้มลงมาตรงเนี้ยขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วจากที่เมื่อกี้เราทรมานอยู่นิดเดียว สามารถขึ้นได้เลย ดูโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ดูว่าตรงนี้มันจะหายเหมือนข้างนี้ ไหม
Please give me a try.
อันนี้นะคะเมื่อกี้ฝั่งนี้ก็ประมาณ 10-15 นาทีนะคะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้ประมาณ 10-15 นาทีรวมแล้วนะคะของเกลก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละคุณหมอบอกว่าถ้าบางคนก็มาทำเฉพาะช่วงเหนียงก็มีนะคะก็จะประมาณ 15-20 นาทีใช่ป่ะคะคุณหมอ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย กระดาษทิชชู่หน่อย
นะ ระยะเวลาอยู่ที่คุณเลือกแบบไหนจ้า เนี่ยเห็นชัดเลยฝั่งเนี้ยถ้าดูในกล้องอ่ะคือฝั่งนี้คือรูปขึ้นเลยอ่ะเนี่ยทุกคน รูปขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ ดูดิ ชัดเจน
It's like you almost know what I am thinking.
'Cause I believe in us.
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน รู้สึกแบบว่าฉันรอดแล้ว ตอนนี้พี่เขากำลังเช็ดตัวเจลออกเนาะ คลีนหน้านะคะ
ค่ะ
นี่ เป็นแบบสามเหลี่ยมเลยอะคุณโน้ต เห็นปะ มันขึ้นอย่างนี้เลยอะ
ต้องเอาหัวมาขึ้นวะ
เห็นไหม ขึ้นแบบนี้เลยอะ เห็นผลเลยอะใครดูคลิปนี้นะคะ ห้ามปิดตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเกลจะดูให้ครบ1อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเกลจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ ว่ามันยกกระชับขึ้นแบบไหนยังไงมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย จริงๆแล้วมันเหมือนแบบทำปุ๊บแล้วมันก็เห็นผลเลยนะ จริงๆแล้วอะเนี่ยคือเห็นชัดเลยอะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปเติมเครื่องสำอางมา พี่โน้ตยังทักเลยว่าหน้าเกลแบบวีขึ้นวีขึ้นไหม คือแบบมันเห็นชัดเลยอะที่เกลมาทำนะคะ เกลมาทำที่เมโกะบีฟิลค่ะ ตรงนี้จะอยู่โซนสยามเซนนะคะ สยามโซนล้อแหละ ถ้าเราพูดกันแบบที่เรามากันบ่อยๆ ตรงนี้นะคะจะอยู่ริมถนนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม MBK เลย ใครมาเห็นก็คือจะชัดมากที่นี่ นี่ค่ะ ที่ร้านจะแต่งสไตล์แบบชมพูชมพูน่ารักเกาหลีเกาหลี นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยว1สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเกลจะมาให้ดูว่าหน้าของเราอะจะยกกระชับขนาดไหนเป็นยังไงนะคะ แช่ตอนนี้นะคะก็ครบ1สัปดาห์แล้วนะคะ ที่เกลจะมาอัปเดตหน้ากันนะอ่ะทุกคนดูหน้าเกล เห็นไหมคะ คือเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเลย จากตอนแรกนะคะ เกลจะเป็นคนที่มีเนื้อตรงนี้ มีเนื้อตรงนี้ ยิ้มออกมาคือตอนแรกแก้มจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือมันเห็นผลจริงๆทุกคน คือตอนแรกนะคะที่เกลไปคือเกลก็ลองดูแล้วแหละว่าแบบรีวิวแต่ละคนเป็นยังไง คือแต่ละคนคือมันก็จะเห็นอัปเดตขึ้น คือตอนที่ทำปุ๊บมันก็ยกขึ้นเลยใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าภายใน1อาทิตย์อะคือมันก็จะเข้าที่มากขึ้น แล้วตอนนี้ครบ1อาทิตย์ค่ะ คือรู้สึกแบบชอบมาก พอใจมาก โดยที่แบบไม่ต้องฉีดเมโสเลยจ้า ไม่ต้องฉีดโบท็อกเลยเนี่ย หน้ากลายเป็นสามเหลี่ยม คือตั้งแต่วันแรกจริงๆตั้งแต่วันแรกที่ทำอะพี่โน้ตไปกับเกลใช่ไหมพี่โน้ตทักเลยว่าแบบเฮ้ยแกหน้าแกเรียวขึ้นจริงๆ แล้วก็จะบอกว่าจากที่ทำวันแรกนะคะ ภายใน1ชั่วโมงอะเราจะรู้สึกแบบล้าวๆปวดๆมากเป็นพิเศษหลังจากที่ทำ1ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คือก็ดีขึ้นแล้วค่ะสบาย นอกจากเราอะไปโดนไปจับอย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บๆปวดๆนิดนึง ตอนนี้คือครบ1อาทิตย์เกลก็โอเคแล้วสบายแล้วค่ะ แต่ภายใน1อาทิตย์อะเวลาโดนนิดนึงนะก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยปวดเจ็บ เวลาเช็ดหน้าหรือคลีนหน้าก็จะเจ็บช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงเนี้ยช่วงกรอบหน้าตรงเนี้ยเพราะเวลาที่เราทำ HIFU อะค่ะ ช่วงตรงแก้มตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเจ็บเลย ไม่เจ็บเลยมันก็จะมีแบบเสียงแป๊ะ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 อะไรเงี้ย แต่พอมันจะรู้สึกล้าวแล้วก็เจ็บช่วงกรอบหน้าที่มันเป็นกระดูกตรงเนี้ย เดี๋ยวเกลเนี่ยค่ะจะขึ้นรูปให้ดูเลยว่าตอนที่เกลทำด้านหนึ่งกับไม่ทำด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะเห็นเลยเนาะว่าหน้าเกลอะคือขึ้นแบบ ขึ้นอย่างเงี้ย ข้างหนึ่งเลย คือมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่ทำเลยนะคะไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยก็คือทำปุ๊บคือเห็นปั๊บเลยอะทุกคน เกลเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ราคา ราคาคือน่ารักมากๆ ราคา 3,900 บาท แล้วก็ที่นี่คือไม่จำกัดช็อตเลย 3,900 บาท ก็คือคุณหมอทำนะคะ ด้านนี้แล้วคุณหมอก็จะดูแล้วว่าเออด้านนี้เราต้องทำตรงนี้กี่ช็อตกี่ช็อตกี่ช็อตตรงรอบตรงเหนียงของเราในตรงเนี้ยกี่ช็อตคุณหมอจะเป็นคนดูเองว่าเราควรจะต้องทำกี่ช็อตนะคะ ก็คือหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ คือ happy มากๆเลยนะคะสำหรับเมโกะบีฟิลที่นี่ก็คือรู้สึกว่าคุ้มที่เราหาข้อมูลแล้วเราก็ไปทำแล้วก็ชอบอย่างที่ต้องการเลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะเมโกะบีฟิลที่เกลไปทำตรงนี้อยู่ตรงสยามเซ็นเตอร์นะคะ ก็คือสยามร้อนเนี่ยแหละที่เราเดินเดินกันอยู่นะคะ ตรงสยามตรงนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ MBK เลยนะคะ ตัวคลินิกก็คือติดถนนใหญ่เลย เห็นชัดเจนมากว่าเมโกะบีฟิลก็คือเดินทางง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะไปเนาะแล้วก็สำหรับที่คลินิกนะคะเขาน่ารักมากๆนะคะพอรู้ว่าเกลไปทำเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้ของเกลนะดูคลิปนี้แคปคลิปนี้ของเกลไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ ทางคลินิกนะคะเขาจะแจกวิตามินผิวให้ 5 กระปุก 5 รางวัลมูลค่า 1,800 บาทค่ะทุกคน คือแบบน่ารักมากนะคะ ใครที่สนใจนะ ไปร่วมสนุกกันนะ จะได้วิตามินผิวไปแบบฟรีๆเลยนะ 5 รางวัลนะคะ 5 รางวัลเท่านั้นนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับ vlog ความสวยความงามรอบนี้ที่พาไปทำ HIFU นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ความสวยความงามดูสิหน้าเรียวจริง ๆ แนะนำทุกคนแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ลองไปติดตามกันดูว่า vlog หน้านะคะ เกลจะพาไปไหนทำอะไรนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing.